อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน อัลลอฮุมมะศ็อลลิอะลาซัยยิดินามุฮัมมัด ร็อบบิชเราะลีศอดรีวะยัสซิรลีอัมรีวะลุลอุกดะตัมมินลิซานียัฟกะฮูกอลี ขอความสลามัต ความเราะห์มัต ความบารอกัตจงประสบแด่นักเรียนและผู้ปกครองทุกท่านนะครับ สำหรับวิดีโอนะครับ วิชาฟิกฮ์ของชั้นประถมศึกษาปีที่สามคลิปนี้นะครับ เป็นคลิปที่สองของใบงานที่สามนะครับ จะพูดถึงเรื่องของ สุนัตในละหมาดนะครับ ซึ่งในคลิปวิดีโอที่หนึ่งจะพูดถึงสุนัตอัฟอาต คลิปวิดีโอนี้จะพูดถึงเรื่องของสุนัตไฮอะห์ สุนัตในละหมาดจะมีอยู่สองอย่างนะครับ คือสุนัตอัฟอาตและก็สุนัตไฮอะห์ สุนัตไฮอะห์มีอยู่สิบห้าประการด้วยกันนะครับหนึ่งก็คือ สุนัตนะครับให้ยกมือขึ้น นะครับให้ปลายนิ้วเนี่ยถึงติ่งหู หลังฝ่ามือ นะครับเสมอบ่า นะ ขณะที่เราจะยืนละหมาดเนี่ยนะครับต้องยืนตรงตามองไปข้างหน้ามองที่สุญูด แล้วก็เท้าห่างประมาณหนึ่งคืบเวลาจะตักเบรเนี่ยนะ สุนัตเนี่ยไฮอะห์ก็คือให้ยกมือนะครับขึ้นมา ปลายนิ้วมือเนี่ยอยู่ถึงติ่งหูหลังฝ่ามือเนี่ยเสมอบ่า ในละหมาดเนี่ยนะครับที่จะต้องยกมืออย่างนี้มีอยู่สี่แห่งด้วยกันนะครับ คือ ขณะตักบีรอตุนิอารอมแห่งที่หนึ่ง แห่งที่สองก็คือก้มรุกัว นะครับ แห่งที่สามก็คือเอียติดาน นะครับ และ แห่งที่สี่สุดท้ายก็คือเมื่อขึ้นมายืนตรงหลังจากนั่งตัชวุดครั้งแรกนะครับ เนี่ยสุนัตให้ทำการ ตักบีรนะครับตักบีร หรือว่าการ เบมือนะครับไปข้างหน้า นะครับเบมือไปข้างหน้า แล้วก็ปลายนิ้วเนี่ยเสมอติ่งหูหลังฝ่ามือเนี่ยเสมอบ่านะครับ สองสุนัตไฮอะห์ข้อที่สองนะครับเอามือกอด กอดอกนี่ลูกเหนือสะดือ โดยที่เอามือฝาทับข้อมือซ้ายนะครับเอามือกอดเหนือสะดือ นะครับบ้านเราเรียกกอดอกนั่นแหละ โดยที่เอามือฝาทับข้อมือซ้ายแล้วก็กอดนะครับ กุมไว้อย่างนั้นแหละ นะครับ สามอ่านดุอาอิฟติตาห์ ดุอาอิฟติตาห์ก็คืออัลลอฮุอักบัรุกะบีรอวัลฮัมดุลิลลาฮิกะซีรอวะซุบฮานัลลอฮิบุกรอตัววะอาซีลาหลังจากตักบีรอตุลอิหรอมเสร็จแล้วนะครับ ข้อต่อไปข้อที่สี่อ่านอะอูซุบิลละห์ ก่อนบิสมิลลาห์ทุกทุกรอกะอัตนะครับ อ่านอะอูซุบิลละห์ก่อนบิสมิลลาห์ทุกทุกรอกะอัตนะครับ นะอะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรรจีมหลังจากนั้นก็บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนนะครับก็คือให้อ่านอะอูซุบิลละห์ก่อนที่จะอ่านบิสมิลลาห์นะครับ ห้าอ่านฟาติฮะห์และซูเราะห์ดังๆในละหมาดที่สุนัตให้อ่านดังเช่นละหมาดมักริบอิชาซุบฮี เนี่ยสุนัตให้อ่านฟาติฮะห์ดังและซูเราะห์ดัง ในรอกะอัต ที่หนึ่งกับสอง นะครับ หกอ่านฟาติฮะห์และซูเราะห์ค่อยๆในละหมาดที่สุนัตให้อ่านค่อยๆ เช่น สุนัตนะให้อ่านค่อยๆก็คือละหมาด ซุฮรีอัสรี นะครับ นะ ให้อ่านค่อยๆนะครับหรือในละหมาดมักริบอิชาก็แล้วแต่รอกะอัตที่สามรอกะอัตที่สามสี่ก็ให้อ่านค่อยๆนะครับ เจ็ดกล่าวอามีน พอวะลัดดอลลีนนั่นแหละจบแล้วฟาติฮะห์จบตรงนั้นแหละลูก อามีนเนี่ยสุนัตให้กล่าวคำว่าอามีนหลังจากอ่านฟาติฮะห์จบนะครับ แปดอ่านซูเราะห์หลังจากอ่านฟาติฮะห์ทุกสองรอกะอัตแรก ก็คือละหมาดเนี่ยนะครับ สองรอกะอัตแรกนี่จะมีการอ่านซูเราะห์หลังจากอ่านฟาติฮะห์เสร็จแล้ว ถ้าไม่อ่านล่ะ ก็ละหมาดซอนะลูก แต่ผลบุญจะได้ไม่เต็ม นะครับลูก ต่อไป ข้อที่เก้านะครับ กล่าวอัลลอฮุอักบัรขณะก้ม รุกัวขณะเงย นะครับไม่ว่าจะเงยดีดานหรือเงยขึ้นมาเพื่อจะยืนตรง เว้นแต่เงยขึ้นจากรุกัวเพราะอะไรครับเพราะขณะรุกัวเนี่ยเขาจะกล่าวว่าซามิอัลลอฮุลิมันฮามิดะ นะครับ นะ สำหรับอิหมัมหรือมุบัลลิกเนี่ยจำเป็นต้องเนียดเป็นซิเกตด้วยนะครับ ต้องเนียดเป็นซิเกตด้วย มุบัลลิกก็คือผู้ที่นะครับ กล่าว กล่าวต่อจากอิหมัมเพื่อที่จะให้มะมุมด้านหลังนะครับ ได้รู้อิริยาบถ การเคลื่อนไหวของอิหมัม ซึ่งในปัจจุบันเนี่ยมุบัลลิกเนี่ยครับบางครั้งไม่จำเป็นเพราะอะไรเพราะมันมี ไมค์มันมีลำโพงที่สามารถที่จะ ก็เรียกว่าใช้เสียงให้ มะมุมทุกคนเนี่ยได้รู้อิริยาบถของอิหมัมนะครับ สิบกล่าวซามิอัลลอฮุลิมันฮามิดะขณะก้มนะครับเงยศีรษะจากรุกัว นะครับ ขณะก้ม เงยศีรษะจากรุกัว นะครับและกล่าวว่าร็อบบานาละกัลฮัมดเมื่อยืนตรงแล้ว นะครับ สิบเอ็ดกล่าวตัสบีฮ์ในขณะรุกัวซุบฮานะร็อบบิยัลอาซีมิวะบิฮัมดิ นะครับ สิบสองวางมือทั้งสองบนขาอ่อนโดยให้ปลายนิ้วมือทั้งสองเนี่ยเสมอเข่า ในขณะนั่งตัชชะฮุดและการนั่งทุกครั้ง นะครับ สิบสามนั่งอิฟติรอดในการนั่งทุกครั้งคือนั่งเอาก้นทับตาตุ่มเท้าซ้าย ท้องนิ้วเท้านะครับท้องนิ้วเท้าขวาเนี่ยยันพื้น นะก้นนี่ทับตาตุ่มเท้าซ้าย ท้องนิ้วเท้าขวาเนี่ยยันพื้น สิบสี่นั่งตะวัดรุก นั่งตะวัดรุกก็คือ นั่งตัชชะฮุดครั้งสุดท้าย นะครับ สิบห้ากล่าวสลามครั้งที่สองเป็นสุนัตไฮอะห์นะลูก การให้สลามครั้งที่หนึ่งเป็นรุกลละหมาดนะครับ นี่ก็คือสุนัตไฮอะห์ทั้งสิบห้าประการ นะครับต่อไปจะเป็นแบบฝึกหัดนะครับ แบบฝึกหัดจะมีอยู่สองตอนนะครับตอนที่หนึ่งก็คือให้นักเรียนกากบาททับข้อที่ถูกต้องที่สุดเพียงข้อเดียวหนึ่งการอ่านศอลาวาตนบีในกุนูต เป็นสุนัตใด นะครับอ่านศอลาวาตนบีในกุนูตเนี่ยเป็นสุนัตใด กอไก่ สุนัตไฮอะห์ขอไข่สุนัตอับอาด ขอไฟสุนัตก่อนละหมาดนะครับ ข้อสองข้อใดคือสุนัตไฮอะห์กอไก่การอ่านอาอูซุบิลละห์ ก่อนบิสมิลละห์ทุกทุกรอกะอัต ขอไข่การอ่านตัชฮุดครั้งแรก ขอไฟการอ่านศอลาวาตนบีหลังจากตัชฮุดครั้งแรก สาม เมื่อผู้ทำละหมาดละเว้นประการหนึ่งประการใดจากสุนัตอัฟอาลจะต้องทดแทนด้วยการกระทำสิ่งใดครับ กอไก่ละหมาดสุนัตสองรอกะอัตแทน ขอไข่อ่านศอลาวาตนบีทดแทน ขอควายสุนัตให้สุญูดซะวีทดแทนคือให้ทำการสุญูดสองครั้งก่อนให้สลามนะครับ ต่อไปตอนที่สองคำสั่งให้นักเรียนตอบคำถามต่อไปนี้ไม่ถูกต้อง หนึ่ง สุนัตในการละหมาดมีสองประการได้แก่อะไรบ้างนะครับสุนัตในการละหมาดมีสองประการ สอง การนั่งอิฟติรอดคือการนั่งอย่างไรนะครับสาม การอ่านสลามให้แก่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมคือการกล่าวว่าอย่างไรนะครับ ขอนักเรียนทุกคนนะครับนะรักษาละหมาดห้าเวลาให้ครบนะลูก และขอให้พวกเราทุกคนได้รับความโชคดีทั้งในโลกดุนยานี้ และได้รับความโชคดีในโลกหน้าโลกอาคิเราะห์และปลอดภัยจากภัยบาลาต่างๆนะครับ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์